บินมาเซอร์ไพรส์แฟนฝรั่ง กลับถูกบล็อกทุกช่องทาง ก็เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เอ่อ อันนี้ขอเตือนขอเตือนน้องๆหลายๆคนเนาะที่ที่คิดว่าเอ่อเรามีฐานะมากพอเรารู้จักกับฝรั่งเราอยากจะเซอร์ไพรส์ฝรั่งโดยที่บินมาหาเขาโดยไม่บอกเขาเลยเนี่ย อ่าพี่ขอเตือนเนาะระวังจะเจอแบบน้องคนนี้ก็เรื่องของน้องคนนี้ก็คือว่าน้องคนเนี้ย เขามีฐานะพอสมควรเขาสามารถที่จะบินมาต่างประเทศด้วยเอ่อตัวเขาเองได้โดยการที่เขาขอวีซ่าตัวเขาเองไม่จำเป็นต้องหวังว่าฝรั่งจะต้องทำให้ตอนนี้เมื่อบินมาถึงเมืองนอก ก็ไม่ยอมบอกไม่คือก่อนจะบินหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ได้แจ้งให้ฝรั่งทราบ เมื่อถึงสนามบิน ก็ได้โทรหาฝรั่ง เธอมารับฉันหน่อยฝรั่งก็คิดว่าล้อเล่น ไปรับที่ไหนเหรอก็บอกบอกเขาว่าเนี่ยฉันอยู่สนามบินเนี่ยฉันบินมาหาเธอแล้วตอนนี้ฉันอยู่สนามบินฉันลงเครื่องแล้วก็มารับฉันหน่อยฉันจะรอเธอ ฝรั่งนั้นตกใจมาก เสร็จแล้วฝรั่งนั่น ก็กดสายทิ้งทันที น้องก็โทรไปใหม่ก็ไม่รับ โทรใหม่ก็ไม่รับโทรหลายๆครั้งเขาเขาก็บล็อก คือคือน้องเขาก็ไม่เข้าใจเอ้าคือจริงๆแล้วมาแล้วเนี่ยเมื่อเป็นเหตุการณ์เป็นอย่างเงี้ยเคว้งนะคะทุกคนเคว้ง ก็ร้องห่มร้องไห้ทำยังไงดีติดต่อแฟนไม่ได้ทั้งๆที่คือจริงๆอะน้องเขารู้จักแฟนคนนี้มาหลายปีแล้วแล้วก็คือแฟนเนี่ยก็ไปมาหาสู่ที่ประเทศไทยเนี่ยบ่อยครั้ง โดยที่ว่าทุกอย่างเข้ากันได้ดีไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องทองหรือว่าเรื่องเอ่อกินอยู่อะไรคือฝรั่งโอเคหมดทุกอย่าง แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีเงินสักเท่าไหร่เขาก็บอกฝรั่งเขาก็บอกอะนะก็น้องเขาก็ว่าก็คือตัวเองมีสตางค์อยู่แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องแบบตรงนี้ก็เลยว่าโอเคไม่เป็นไรครั้งเนี้ยอยากจะไปเซอร์ไพรส์แฟนอยากจะไปดูว่าแฟนอะอยู่แบบไหนอะไรยังไง คือตัวเองก็มีเงินของตัวเองมานั่นแหละไม่ใช่ว่าจะมากินเงินฝรั่งหรอก แต่มาเซอร์ไพรส์เขาเขาก็เซอร์ไพรส์กลับ เขาบล็อกทุกช่องทาง โทรบ่อยๆเข้าเขาบล็อกเลย ติดต่อไม่ได้ อันนี้ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยคือก็เสียใจร้องไห้อะนะก็มีคนไทยด้วยกันน่ะที่ลงที่ลงเครื่องมาด้วยกันน่ะ เขาก็ถามว่าเป็นอะไรก็น้องเขาก็เลยเล่าให้ฟังก็คนไทยกันนี้ก็เลยเออเอาไปนอนบ้านก่อนนี่คนไทยด้วยกันช่วยนะคะเอาไปนอนบ้านก่อนแล้วพยายามติดต่อกับฝรั่งคนนั้นก็ติดต่อไม่ได้ใครพอมีคนโทรไป คือเขารับสายนะถ้าไม่ใช่เบอร์เอ่อ อันเนี้ยไม่ใช่เป็นเบอร์น้องแต่พอรู้ว่ามาจากน้องเขาเท่านั้นแหละเขาก็จะบล็อกทันทีเขาไม่ต้องการติดต่อด้วยอะไรด้วยทุกอย่างคือน้องเขาก็ร้องไห้เพราะเขากลัวน่ะเขาไม่เอ่อเหมือนกับแบบ แล้วฉันจะหันหน้าไปหาใครจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีน้องคนไทยคนหนึ่งได้ช่วยไว้ ก็หลังจาก นั้นก็ไปไปนอนโรงแรมเขาก็ฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยให้ใครที่จะมาพักบ้านเขานานๆเนาะโดยที่ไม่รู้จักกันแบบเนี้ยคือคืนแรกก็คือคนไทยช่วยเออก็ช่วยหลังจากนั้นไม่นานก็เอ่อเขาก็พาไปหาโรงแรมก็อยู่โรงแรมก็หลังจากนั้นก็เลยซื้อตั๋วกลับ กลับบ้านตัวเอง คือคือไม่มีอารมณ์ที่จะเที่ยวต่อหรืออะไรหรือว่าจะไปนู่นไปนี่คือว่าคือตั้งใจมาจริงๆที่ว่าจะมาเอ่อเซอร์ไพรส์แฟนแล้วก็ไปเที่ยวกับแฟนอะไรเงี้ยตัวเองก็มีเงินนั่นแหละ ไม่ได้หวังมาเอาเงินเขาหรอกแต่ว่าไม่ได้คิดว่าฝรั่งจะเป็นแบบนี้ คือจริงๆพี่จะบอกให้นะ เรื่องนี้นะพี่จะบอกให้ น้องขาอย่าหาทำ ฝรั่งที่คุยกับเราอะ เราไม่รู้ว่าเขามีเมียอยู่หรือเปล่า ไอ้ที่ไปหาเราน่ะ มันอาจจะหนีเมียไปเที่ยว หรือมันบอกเมียมันว่าไปตรงนู้นตรงนี้ เอ่อ ไปทำงานทางเหนือทางใต้ แต่จริงๆนั้นไปประเทศไทย เพราะเขาไปแค่เวลาแค่ สองสาม อาทิตย์ อย่างเงี้ย มันก็เป็นไปได้ แล้ว เอ่อ ถ้าเกิดว่าเขาโสดจริง ๆ หนูมาหาเขาเนี่ย ซึ่งจริงๆ ถ้าเป็นฝรั่งโดยที่ ที่เป็นคนเรื่องมากนะ ถือว่าน้องไม่นัดก่อนนี่เขาไม่คุยด้วยนะคะ อืม เอาพี่ เอาง่ายๆเลยสามีพี่เนี่ย ใครจะมากดกริ่งหน้าบ้านขึ้นมาหาโดยไม่ได้นัดหมายนี่ เขาไม่ให้เข้าบ้านนะคะ อันนี้มันเป็นธรรมเนียมของฝรั่งเขา อันนี้เราก็อย่าเพิ่งไปมองเขาในแง่ร้ายว่าเขาอาจจะไม่รักหนูหรืออะไรอย่างงี้ คือเราไม่รู้ปัญหาของเขา และเขาอาจจะเป็นคนเหมือนที่เป็น เหมือนสามีพี่นี่ก็ได้ ที่ว่า เออ ถ้าไม่ได้นัดหมายก่อนเขาไม่ให้เจอไม่ให้พบ หรือเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องงานเขาอะไรเขา ก็จริงๆแล้วอะเราเป็นคนไทยอะอย่าหาทำเลยค่ะลูก นอกจากว่าเออหนูมีเงินจริงๆหนูอยากจะมาเที่ยวจริงๆหนูมาเที่ยวของหนูอยู่แล้วหนูก็โทรไปแจ้งเขาว่าเออนี่ฉันมาเที่ยวของฉันอยู่แล้วนะฉันพักโรงแรมนี้โรงแรมนั้น ถ้าเกิดว่าเธอว่างเอ่อหรือว่าเออเธอพร้อม เธอก็สามารถแวะมาหาฉันได้ อย่างนี้ได้ค่ะลูก อย่างนี้ได้ แต่หนูอย่าบินไปเซอร์ไพรส์เขาถึงบ้าน ฝรั่งบางคนเขาไม่ต้อนรับ บางคนเขาพักอยู่กับพ่อกับแม่เขา อยู่กับครอบครัวเขา เราไม่รู้ครอบครัวคือเมียหรือเออพ่อแม่หรือเอ่อ หรือใคร หรือบางทีบางคน เอ่อเขาไม่ได้มีฐานะมากมาย เขาเช่าห้องอยู่กับรูมเมท อืม ฝรั่งแบบนี้ก็มี ฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าเราจะต้องเซอร์ไพรส์เขา เขาจะต้องดีใจที่ว่าเรามาหาเขาถึงที่ อย่าคิดแบบนี้ค่ะลูก อย่าหาทำนะ อย่าทำเรื่องแบบนี้มันไม่ดี ฝรั่งเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าจะดีทุกคน บางคนเลวร้ายก็มี เราไม่ต้องถึงขนาดเสนอตัวมาหาเขา โดยที่เขาไม่ได้เชิญเรามา หรือเขาไม่ได้อยากให้เรามา คุยกันก่อน ถ้าเขาบอกว่า เออ ถ้าเราเกริ่นว่า เออ เราจะไปเที่ยวประเทศเธอนะ อย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเขา เหรอ มาเมื่อไหร่ล่ะ เดี๋ยว เออ ฉันจะแวะไปหา อันนี้ก็รู้ไว้เลย น้องเช่าโรงแรมนะคะ เขาไม่ให้เชิญเข้าไปบ้านเขา ถ้าเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่า เออ ถ้าเธอมาเดี๋ยวเธอบอกฉันนะ เธออยู่ที่ไหน เดี๋ยวฉันจะแวะไปหา จำไว้ เขาไม่ให้เข้าบ้านเขา ก็อย่ามา อย่ามาหาสรรหาเซอร์ไพรส์เขาแบบนี้นะคะทุกคน เรื่องนี้เป็นบทเรียน น้องเขาก็เคว้งดีนะ มีคนไทยช่วย ถ้าเกิด เอ่อ ไม่มีคนไทยช่วยขึ้นมา หนูจะทำยังไง หนูจะทำยังไง เพราะหนูหวังว่าเซอร์ไพรส์เขา เขาเซอร์ไพรส์กลับใหญ่โตกว่าอีก ที่นี่ไม่ใช่ประเทศไทยนะคะลูก ที่นี่ต่างประเทศ ฉะนั้นอย่าหาทำนะคะลูก